ข่าวแต่ละวี่แต่ละวันนี่มีแต่ซุกยาบ้าไว้ในวัดวาราม ลูกลองพิจารณาเอานะ อย่างนั้นศาสนาที่เลิศที่ประเสริฐนี้ก็เป็น ที่สั่งสม สิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นไปงั้นเหรอลูก ดูเอานะลูกนะ ถ้าทำยาบ้าขายเลยนะ นั่นน่ะค้าอาวุธสงคราม สารพัดที่เป็น ซุกกัญชาอยู่ในวัดวาราม เหมือนกับเป็นเอเย่นใหญ่ในวัดวารามเลย แล้วสถานที่ที่เป็นมหามงคลเนี่ยที่เลิศที่ประเสริฐ ที่เป็นบ่อเกิดแห่งการสร้างบุญสร้างกุศลของชาวพุทธเราเนี่ย มันก็เลยเป็นเหมือนกับถังขยะ แล้วเราจะเอาอะไรเข้าไปอันนี้เขาได้ล่ะ เพราะเราก็พูดไม่ได้ เวลาเราจะเอาธรรมวินัยออกเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาก็ถูกด่าอีกนั่น ลองพิจารณาดูที่ถูกก็หาเรื่องหาราวอีกนั่นก็แสดงว่า เป็นการปกป้องคนชั่ว ไม่พอ ยังปกป้องพระชั่วด้วย โอ้คนละแบบเลยนะ แต่เรานี่สายเรานี่เป็นคนดีมาแล้วนี่จะให้เราถอยนี่เราไม่ถอยนะ เพราะยังไงก็จะตายอยู่แล้ว ขอให้เราตายกับคุณงามความดีที่เราสร้างสร้างนั้น จะให้เราลดหย่อนผ่อน ผันลงไป เร็วๆตามๆเหมือนพระเร็วๆตามๆกลุ่มนั้นเราไม่ทำเพราะยังไงก็จะตายอยู่แล้วก็เหมือนกับการทดสอบ นี่ก็เหมือนกับทดสอบว่าจะสามารถที่จะดำรงคุณงามความดีได้หรือไม่ เมื่อคนชั่วรอบข้างใครว่าญาติโยมก็ตามที่เป็นพระเถรเณรชีวาริกาที่อยู่ในวัดบารามก็ตาม นั่นรอบข้างมีแต่คนชั่ว พอจะทำคุณงามความดีหน่อยถูกหาเรื่องถูกดุด่าว่ากล่าวหาเรื่องหาราวต่างๆจะท้อไหม นี่ ถ้าเราไม่มีหลักของใจเราก็ท้อและไม่คิดที่จะทำดีอีก แล้วก็ทำชั่วไปเลยนะ ทีนี้หลักของใจมีแล้วจ้างก็ไม่สามารถที่จะทำชั่วได้หรอกเพราะคนดีแล้วทำชั่วได้ยากนั่นพระพุทธเจ้าตรัส คนดีทำชั่วได้ยากคนชั่วก็ทำดีได้ยากเหมือนกัน ถ้าเราคนดีแล้วเราจะทำชั่วเราไม่มีทางหรอก แม้คนชั่วมีอยู่เต็มโลกเต็มสงสารแม้มีแต่เราเพียงรูปเดียวนี้เราก็จะทำดีจนถึงวาระสุดท้ายวันวันที่เราสิ้นลม เราจะไม่ไปทำชั่วเหมือนหมู่เหมือนคณะเหมือนคนในโลกนี้ หลักของใจเกิดมันเป็นอย่างนั้นนะลูกนะ นี่คุณงามความดีเข้าสถิตในใจและเข้ากระแสเลือดแล้วมันเป็นอย่างนั้น ไม่สามารถที่จะทำชั่วได้อีกนะเดี๋ยวเราลองพิจารณาเดี๋ยวลองดูนะไหวไหมนี่ มันต้องไหวถ้าเรามีจิตใจฟักใฝ่ในการสร้างบุญสร้างกุศล ตัวนี้ก็คนชั่วอ้าวตัวนี้คนชั่ววัดนั้นก็ชั่ว เราจะไปยังไงจะไหวไหม ถ้าเราคิดว่าโอ้ไม่ไหวแล้วจะไปชั่วเหมือนหมู่ก็แสดงว่าหลักของใจของเราไม่มีบุญกุศลของเรายังไม่พร้อม เราไม่ใช่ชาวพุทธที่สมบูรณ์บริบูรณ์ นั่นไม่ใช่เลือดนักรบ เป็นเลือดนักหลบเหมือนหลวงตาบัวเทศนะ เราไม่ใช่เลือดนักรบ เราเป็นเลือดนักหลบหลบซ้ายหลบขวา ผลสุดท้ายก็ชั่วเหมือนเขาไปเลย นี่หมู่พระทำมาหมู่ทำอย่างนี้เขาอยู่ได้อย่างสบายเออเราก็ต้องโอนเอ็นไปบ้างนะเห็นไหมล่ะถ้าปรับสีก็ไปบ้างเออตามโลกตามสงสารเขานี่เห็นไหมล่ะมันก็เลยต้องเลวทรามต่ำช้าลงไปเรื่อยๆต่ำช้าลงไปเรื่อยๆนะ ถ้าเราจะทำงั้นเหรอ ถ้าเราคิดอย่างนั้นก็แสดงว่าเราสร้างบารมียังไม่ถึงสุดขีดของมัน ยังไม่ถึงขั้นสูงสุด นี่นะเราก็ต้องตกทุกข์ได้ยากเกิดการลำบากต่อไปต่อไปต่อไป เนี่ย พอมาพิจารณาแต่ตองเรื่องนี้อ๋อ เป็นการคัดเลือกคัดเฟ้นคัดสรรคนดีหนึ่งในแสนหนึ่งในล้าน อ๋อจะเป็นอย่างนั้นจริงนะหนึ่งในแสนนะอานนท์ที่จะมีคนดีเพียงคนหนึ่ง เป็นการคัดเฟ้นเลือกเฟ้นคัดสรรเลือกเฟ้น คนดีหนึ่งในแสนหนึ่งในล้าน แต่เราจะเป็นคนดีหนึ่งในแสนหนึ่งในล้านไหมนี่มันทำยากนะลูกนะ การที่จะเป็นคนดีนี่ทำยากที่สุดนะแต่เราเป็นคนดีอยู่แล้วเราก็ทำชั่วได้ยากอีกนั่น ไปรอบข้างก็มีแต่คนชั่วไปรอบข้างก็มีแต่พระชั่วส่วนมากพระดีก็หายากนั่น พอเรื่องของปฏิแย้มเกิดขึ้นปั๊บตอนนี้เราก็หวาดระแวงไปหมด เจ้าคณะภาคจะเป็นยังไงน้องนั่นก็เป็นแล้วนะ เพราะจะไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยอธรรมเหรอ นั่นเพราะเจ้าคณะภาคนี้ถูกแต่งตั้งมาแล้วก็ประชุมกันเป็นตัวบทกฎหมายของเขาออกมาสั่งการอย่างนั้นสั่งการอย่างนี้ เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะจังหวัดก็ต้องอยู่ในโอวาท เจ้าคณะภาคนี่จะมีเพราะเหมือนที่เจ้าคณะภาคนี่ออกมาปั๊บ ไม่ไม่ใช่ว่าเจ้าคณะภาคนี้จะเป็นของ นิกายหรือเจ้าของธรรมยุทธ์นะ จะเป็นผู้คุมเป็นกลุ่มเดียวเป็นคนคนเดียวเป็นพระรูปเดียว เนี่ยไม่ใช่ว่านี่แยกนะลูกนะแต่เจ้าคณะจังหวัดแยกอยู่ อืมที่เรา ถามหมู่ถามคณะนะเวียนจริงได้แค่ไหนเราไม่ทราบเพราะเราก็ไม่ไม่ไม่เข้าไปยุ่งในในในกลุ่มของพวกนั้นคือเราไม่อยากจะยุ่ง ของฝ่ายพ่อแม่ครูอาจารย์พระผู้ปกครอง พอมันเกิดเรื่องของพระที่แย้มปั๊บนี่เราก็เลยหวาดระแวงไปหมด ทีนี้เราจะไปยังไงเราจะเชื่อใครเชื่อธรรม นี่เชื่อธรรมเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม เชื่อตรงนั้นนะ เราต้องเตรียมพร้อมหมดนะลูกนะ การที่เราถูกหาเรื่องหาราวในจุดนั้นบ้างจุดนี้บ้างถือว่าเป็นการให้เราสร้างบารมี เราจะละดีทำชั่วเหรอ คือเราจะทำชั่วของเขาเหรอ ดีที่เราทำอยู่แล้วน่าจะดีถึงที่สุดเพราะใกล้จะตายแล้ว นี่กลัวตายกลัวเป็นกลัวตายเออจะทำชั่วของเขาหรอกกลัวว่าเขาจะมาฆ่าเขาจะทำลายแล้วอยู่ยากถ้าเป็นพระดีหรือถ้าเป็นคนดีอยู่ยากเลยเป็นคนชั่วของเขาเลยนั่น นี่คนดีก็ตายไปตายไปตายไปคนชั่วมันก็ลอยนวลนั่น ก็เพราะมีตัวบทกฎหมายปกป้องมันโอ้ยข้าพเจ้าจะขอเป็นคนชั่วดีกว่าจะว่าอย่างนั้นนี่ผลสุดท้ายก็เลยไม่มีคนดีเลย หนึ่งในแสนก็หายากหนึ่งในล้านก็หายากนั่นเอาแปลมาก็เกิดยุคมิคสัญญี กุลียุคเกิดขึ้นฆ่ากันกิน เหมือนกับผักป่า ไม่มีศีลไม่มีระธรรมของใจ ไม่มีผัวนั่นไม่มีเมียนั่น ไม่มีผัวเขาเมียเราเป็นผัวเป็นเมียกันไปหมดเลยก็เหมือนพวกสัตว์เดรัจฉานพวกหมูพวกหมา ไม่มีพ่อไม่มีแม่ โตมาก็สมสู่อยู่กันเหมือนกับพวกหมูพวกหมาพวกสัตว์เดรัจฉานนั่น มันก็จะเป็นอย่างนั้นถ้าตัวบทกฎหมายไม่มีหลักคำสอนของศาสนาไม่มีย่อมที่จะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวนี้ก็เริ่มแล้วนี่ ในวัดวาอารามก็เป็นก็ดังที่เห็นนั่นแหละ เป็นธรรมะอันยิ่งใหญ่เลยนะบักที่แจมนี่นะ เจ้าคณะภาค นั่นผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ บวชตั้งแต่เป็นเด็กตั้งแต่เป็นเณร ร่ำเรียนทางปริยัติ จนได้ไปเรียนหลายประโยค เป็นที่ไว้วางใจ ของพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ถูกแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะภาค ลองพิจารณาดูนะลูกนะแล้วผลสุดท้ายเป็นยังไงลูกนะเออ ถ้าเราเจอแต่อย่างนี้เจอแต่อย่างนี้ปั๊บอ้าวเจ้าคณะภาครูปนี้เป็นอย่างนี้ปั๊บแล้วเจ้าคณะภาครูปอื่นจะเป็นยังไง มันก็เราได้ได้ระแวงนะลูกนะ เราจะซื่อบื้อไปเลยมันก็ไม่ได้ เพราะในบางสิ่งบางอย่างนี้เราต้องระแวดระวังเพราะ ต่างคนต่างเกิดต่างคนต่างตายนะลูกนะตัวใครตัวมันนะลูกนะ ยุคสมัยปัจจุบันไม่มีความสามัคคี เป็นยุคสมัยที่เห็นแก่ตัว ทางโลกก็ตามทางธรรมก็ตาม ลูกก็ดูพี่นาเอานะทางโลกก็มีแต่การเห็นแก่ตัวไม่มีการ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดูแลกันโดยธรรม ทาง ด้านศาสนาก็เฉกเช่นเดียวกันเพราะเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัว ก็คือสร้างวัดวาอาราม เหมือนกับสร้างบ้านหรือสร้างบริษัทนะอยู่หากิน ไม่มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ดูแลกันโดยธรรม ใครอยากจะทำอะไรก็ทำไปวัดนี้ผมจะทำอย่างนี้สำนักผมจะทำอย่างนี้นะ มันก็เหมือนกับสร้างบริษัท สร้างบ้าน เพื่อทำมาหากินแค่นั้นเอง มันก็มันก็สร้างบ้านนะหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ สร้างตลาด ตั้งร้านค้าขึ้น ผมจะขายตัวนี้ ของผมจะขายอย่างนี้ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆลูกนะ ธรรมวินัยที่เลือที่ประเสริฐที่พระเจ้าทรงบัญญัติก็ เลือนลางจางหายไปเรื่อยๆจางหายไปเรื่อยๆแล้วเราจะไปหาคนดีที่ไหนล่ะ ถ้าเราไม่สร้างคุณงามความดีขึ้นเองแล้วเราจะไปหาคนดีที่ไหน แสวงหาที่ไหนล่ะแสวงหาที่ไหนแล้วจะไปหาครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ อุบาสกอุบาสิกาเหมือนกันถ้าจะคิดถ้าจะคิดที่จะสร้างคุณงามความดีก็จะแสวงหาครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ ก็เราเป็นพระเล็กพระน้อยก็แสวงหาครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ แต่เมื่อบักทิแจม มันเป็น ธรรมที่ยิ่งใหญ่ทางฝ่ายอธรรมทางฝ่ายเลว ให้เรารู้เราเห็นทีนี้ เราสมควรหรือยัง ที่จะตัดสินปัญหาสร้างคุณงามความดีเอง ไม่แสวงหาครูบาอาจารย์พึ่งตัวเองพึ่งธรรมพึ่งวินัย พอที่จะเข้าใจไหมนะ ถ้าเราไม่สามารถพึ่งธรรมพึ่งวินัยแล้วจะไปพึ่งใครล่ะ นั่นครูบาอาจารย์รูปนั้นถ้าเกิดว่าเป็นเหมือนบักทิแจมล่ะ พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่เกิดเป็นเหมือนบักทิแจมล่ะ เราก็จะอยู่ลำบากอีก เข้าข่ายเขาด้วย ผลสุดท้ายมันก็เละตุ้มเป๊ะด้วยกันก็เคยไปกราบไปไหว้กันอยู่ ก็เหมือนที่ไม่เป็นไรพ่อแม่ครูอาจารย์ ในสมัยที่บักที่คม พ่อแม่ครูอาจารย์พระเถรานุเถระ พระผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ไปเทศในงานมุทิตา ของบักทิคม พอบักทิคมเกิดเรื่องปั๊บพ่อแม่ครูอาจารย์กลุ่มนั้นถูกด่า มีแต่พ่อแม่ครูอาจารย์เราทั้งนั้นนะ สายป่าทั้งนั้นนะ บางรูปท่านก็แก่ชราภาพ ไม่เอ่ยชื่อไม่เอ่ยรายนามองค์ท่านหรอกพอไอ้บักที่คมเกิดเรื่องปั๊บ มันเป็นบ้าเป็นบอของมันไปมันทำลายศาสนาปั๊บครูบาอาจารย์ก็พลอยมัวหมองหม่นหมองไปด้วย เห็นไหมล่ะนั่นแหละถ้าเราไปกราบไปไหว้พ่อแม่ครูอาจารย์เกิดภาพเราได้อยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์รูปนั้นรูปนี้พ่อแม่ครูอาจารย์รูปนั้นเกิดเป็นเหมือนเหมือนนี่บักทิเจมขึ้นมาเราจะทำยังไงอ่ะ เราไม่พลอยมัวหมองไปด้วยเลย สู้ดีไม่ไปไหนดีกว่า เอาธรรมเอาวินัยเป็นเครื่องวัด มอบกายถวายชีวิตกับธรรมกับวินัยนี่แหละสละเป็นสละตายอยู่นี่แหละนี่ใครจะว่าใครจะด่า ก็ถือว่าพวกนั้นเป็นพวกของบักทิแยมซะเป็นพวกของบักทิคมซะ เป็นพวกกลุ่มนี้ซะ ถ้าใครแจ้จองแต่ละเสริญกับเราก็แสดงว่าเป็นกลุ่มเดียวกับเราผู้ถือธรรมถือวินัยเป็นใหญ่ซะ จะเป็นอุบาสกอุบาสิกา จะเป็นอุบาสกอุบาสิกาพระ ก็ตามผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมก็ตาม เราก็ถือว่ากลุ่มนั้นถ้าสาธุกับเราถือว่าเป็นผู้เอาธรรมเอาวินัยถือธรรมถือวินัยเป็นใหญ่ ถ้าใครด่าเราหาเรื่องหาราวเราก็แสดงว่าเป็นสมุนหรือเป็นลูกศิษย์เป็นบริวารของบทิแย้ม จบตรงนั้น พระธรรมดาพระเถระเถระท่านผู้ใหญ่นี่ย่อมที่จะมีบริษัทบริวารมากไงลูกพี่เรานะเมื่อบริษัทบริวารมากๆครับมันจึงเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นแบบนั้นแหละ เวลาเราเข้าไปกราบไปไหว้ที่ ถ่ายภาพมาเพื่อเป็นสิริมงคลมหามงคลที่ได้อยู่กับครูพ่อแม่ครูอาจารย์พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ เกิดเป็นเพียงสมมุติฐานขึ้นมา ว่าเป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่เฉยๆ แต่เป็นพิสูจน์เน่าใน เหมือนที่พระเจ้าทรงบัญญัติจะว่าไงล่ะ นั่นน่ะ ศีลขาดศีลทะลุศีลวิบัติ เป็นผู้ที่ทุศีล เป็นผู้ที่ไม่มีความเชื่อความเลื่อมใส ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย พอพระกลุ่มนั้น พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่กลุ่มนั้น มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นปั๊บ และก็ เป็นไปตามนั้น ยอมรับสารภาพ เป็นพระชั่วจริงๆเราก็จะอยู่ยากอีก นั่นแหละสู้ดีเราปฏิพฤติปฏิบัติดีของเราเองดีกว่า หลักคำสอนมีอยู่ เราก็ไม่ได้จนนี่ใช่ไหมล่ะ หลักธรรมหลักวินัยมีในตำรับตำรา เราก็ประพฤติปฏิบัติตามนั้น มีความเชื่อความเลื่อมใส นั่นความเชื่อความเลื่อมใสความศรัทธาต้องยกขึ้นเป็น ระดับหนึ่ง ถ้าไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสความศรัทธาก็ปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาไม่ได้ ก็ต้องเล่หาครูหาบา ผลสุดท้ายก็ต้องจมปัก ไปเจอครูบาอาจารย์ที่เลยทำขึ้น มันก็ไปไม่รอดนะลูกนะ นี่แหละความแตกแยกสามัคคีถ้าทุกฝ่ายพระเถรเณรชีวาสุกามีธรรมมีวินัยครองใจเอาหลักธรรมหลักวินัยเป็นใหญ่ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันความสามัคคีก็เกิด ไม่มีการสร้างวัดวาอารามเพื่อตั้งร้านค้า ค้าขายสิ่งนั้นสิ่งนี้ หรือสร้างวัดวาอารามไว้เป็นที่ หาเงินหาทอง เป็นสถานที่สั่งสมของกิเลส ทุกสิ่งอย่างก็จะอยู่ในธรรมในวินัยนี่คือส่วนรวมนี่คือความสามัคคี วัดนั้นก็เสมอกันโดยธรรมวัดนี้ก็เสมอกันโดยธรรม ธรรมวินัยอันเดียวกันเห็นหน้ากันก็กราบ ไหว้กันตามอายุพรรษา ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมก็กราบไหว้กันยกมือไหว้กันดูแลกันโดยธรรมสง่างามไหม ใช่ทุกทุกยุคสมัยย่อมที่จะมีคนดีและคนชั่วพระดีและพระชั่วก็เข้าใจอยู่แต่พูดถึงความสามัคคีในกึ่งพุทธกาลมันไม่มีเลยอ่ะ แม้แต่สายนั้นสายนี้ เวลาที่ครูบาอาจารย์ล่วงไป ลูกศิษย์ลูกหาก็แตกแยกสามัคคีกัน ความคิด เห็นไหมล่ะ ความคิดเนี่ย ตัวนี้แหละการหลงสังขาร ตัวนี้แหละเป็นมหาเหตุแห่งการทะเลาะเบาะแว้ง ถ้าพระเราไม่หลงสังขาร อยู่ในธรรมอยู่อยู่ในวินัยเสมอกันทำลายการปรุงการแต่งของตัวซะ อย่าคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้อย่าคิดว่ากูถูก อย่าคิดว่ามึงผิด ให้คิดตามธรรมตามวินัยแค่นั้น วางภาระคือวางความคิด ถ้ามันมีความคิดเกิดขึ้นปั๊บ อย่าใช้ความคิดของตัวเองเนี่ย ให้ใช้หลักคำสอนของพระเจ้า ถ้าเป็นอย่างนี้ได้แสดงว่าโอ้ยความสามัคคีจะเกิดเราทำเพื่อส่วนรวมไม่ได้ทำเพื่อส่วนตัว แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีนะ ก็ดังที่ลูกเห็นนั่นแหละ วัดนี้ก็อีกอย่างวัดนั้นก็อีกอย่าง สารพัดที่จะทำ และถ้าต่างฝ่ายต่างยกธรรมยกวินัยขึ้นก็เหมือนหลวงปู่เนี่ย บอกหมู่บอกคณะอ่ะหยุดหยุดขุดดินดายาซะ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงห้าม หยุดได้จับใจใจสอยเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมซะพระองค์ทรงห้ามหยุดเทศเหล่เทศเสียงซะเพราะเป็นการขับเสียงยาวพระองค์ทรงห้าม หยุดในการ ทำเครื่องรางของขลังขายซะเพราะถือว่า เป็นเดียรัจฉานวิชา เป็นการทำลายศาสนาเป็นการทำมาหาอยู่หากินมันก็ทางโลกเป็นพุทธพาณิชย์นี่แหละก็เปิดร้านค้าร้านตลาดในวัดวาอาราม สร้างวัดขึ้นเป็นพุทธพาณิชย์ไหม วัดนี้ทำอย่างนี้วัดนี้ทำอย่างนั้นโดยไม่เอาธรรมไม่เอาวินัยเป็นใหญ่แล้วศาสนาจะเจริญได้ยังไงแล้วจะเป็นเนื้อนาบุญของโลกได้ยังไง นั่นเวลาเราพูดปั๊บจึงถูกหมู่ด่า ก็เพราะว่ามีแต่ศิษย์บักทิแยม มีแต่บริษัทบริวารของบักทิแยม ไม่ต้องไปพูดถึงศิษย์พระเทวทัตนะนี่มีแต่ศิษย์มีแต่ศิษย์แล้วก็บริษัทบริวารของบักทิแยมเต็มไปหมดเลยอะ อย่างเราไม่อยากพูดแต่เราก็จำเป็นต้องพูดเนี่ย เราไม่อยากทำแต่เราจำเป็นต้องทำเพราะเป็นหน้าที่นะเห็นไหมล่ะถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ มีพระรูปไหนที่ออกมาเพื่อปกป้องหลักธรรมหรือวินัยบ้าง มีพระรูปไหนที่ออกมาเพื่อ เอาธรรมเอาวินัยออกแสดง เพื่อความสามัคคี ของพุทธศาสนาบ้าง หลวงปู่หลวงตารูปนี้ยังไม่เห็น มาก็ก่อสร้าง นี่ก็เรียกอะไรสร้างนั้นสร้างนี้ ต้องมีกฐินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเพื่อสร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่ มันก็เป็นการเห็นส่วนตัวอีกอะ ไม่ใช่เพื่อส่วนรวม ถ้าทำวินัยออกแสดงปั๊บเป็นส่วนรวมทั้งนั้น เมื่อไม่มีครูบาอาจารย์เอาธรรมเอาวินัยออกแสดง เพื่อความสามัคคีปั๊บมันก็เลยเป็นประเพณีต่อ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 กันมาชั่วลูกชั่วหลานเลยไม่มีใครทราบว่าธรรมวินัยนั้นเลยคือความสามัคคี เวลาที่หลวงปู่เอาธรรมเอาวินัยออกแสดง จึงถูกค้าเรื่องอยู่ตลอดดังที่ลูกเห็น แต่เราจะท้อหรือท้อไม่ได้อีกเพราะเป็นหน้าที่ ไม่มีใครทำถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำถ้าเราไม่ไม่แสดงให้โลกให้สงสารเขาเห็นว่าลูกยอดกตัญญูเป็นเป็นแบบนี้แล้วใครจะกล้าพูดล่ะ พอพูดขึ้นเขาก็บอกว่า ทำลายหมู่ทำลายพวก พอเราพูดขึ้นเขาก็บอกว่า ยกหางตัวเองเราก็ไม่ใช่พวกสัตว์เดรัจฉานอีก พอเราพูดขึ้นเขาก็ว่ายกตนข่มท่านนั่น เขาไม่ฟังเลยว่าเราพูดเพื่ออะไรอะ คำว่ายกคนยกตนข่มท่านนี้หมายความว่ายังไงเปกันก็ยังไม่ออก คำว่าทำลายศาสนาเป็นยังไงก็แปลกันยังไม่ออกอีก คำว่าเทศเพื่อความสามัคคีเป็นยังไงก็แปลกันไม่ออกอีก นั่นก็เพราะทิฏฐิมานะเนี่ย ทิฏฐิมานะตัวนี้เข้าสถิตในใจของใครก็ตาม เป็นไปด้วย ความมักมาก เป็นไปด้วยทิฏฐิมานะ เป็นไปด้วยแตกแยกสามัคคี ไม่มีคำว่าความสามัคคีเกิดหรอกถ้าที่ทิฏฐิมานะเกิดก็เหมือนนายชนะ ไม่ยอมฟังใครอ่ะ พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะติเตียนนายชนะได้เพราะนายชนะถือว่าข้าพเจ้าเป็นผู้ที่พา สิทธัตถะออกบรรพชาจึงตรัสรู้เป็นโพธิญาณพิจารณานะพวกเราเนี่ยเดี๋ยวนี้ทิฏฐิมานะตัวนั้นแหละสถิตในใจของพวกเราใครก็ว่าใครถูกใครก็ว่าใครถูกถูกแบบไหนล่ะ ถูกตามตามตามวินัยหรือไม่นั่น ถ้าคิดว่าทำวินัยนี้ไม่ใช่ของแท้ก็พากันเผาทิ้ง วัดนั้นก็ทำแบบนี้วัดนี้ก็ทำแบบนี้ก็ไม่ต้องไปกราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ก็กราบเครื่องรางของขลังกราบพวกจักพวกมารพวกเปรตพวกผีเป็นอาจารย์ก็จบ ไม่ต้องมานุ่งห่มผ้าเหลืองโกนหัว จะไปห่มผ้าเปลือกไม้หรือปิดเออห่มใบไม้ก็แล้วแต่ ถ้าคิดว่าทำวินัยไม่เลิศไม่ประเสริฐ ก็ปฏิบัติไม่ถึงก็เป็นอย่างนั้นเลยถ้าปฏิบัติถึงมีความเชื่อความเลื่อมใส ย่อมที่จะเข้าใจธรรมะ แบบถึงจิตถึงใจ ไม่มีคำว่าเสื่อมออกจากใจได้ ก็ยากมากอีกใช่ไหมล่ะที่เราจะเอาธรรมะที่เลิศที่ประเสริฐไปสอนใครล่ะ เนี่ยดังที่ลูกเห็นนั่นน่ะ แต่เราจะไม่ไม่สู้มันก็ไม่ได้อีก ถ้าเราไม่สู้แล้วใครจะสู้